นี่ทุกคนฮู้ก่อครับว่าตี้แจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ละปูนเขามี AIS Telewiz เปิดใหม่ เลยจะขอพาทุกคนไปดูบรรยากาศของที่นี่ พร้อมบอกโปร AIS ซื้อ iPhone 17 ทุกรุ่นสุดคุ้ม ได้ส่วนลดรวมหมื่นกว่าบาทเลยนะ ถ้าอยากได้มือถือใหม่อ่ะ มาหา AIS นี่ ซื้อ iPhone 17 กับ AIS รับส่วนลดสุดปัง ต่อที่ 1 เพียงเอาเครื่องเก่ามาแลกใหม่ รับส่วนลดสูงสุดถึง 2,500 บาท ต่อที่ 2 ซื้อพร้อมแพ็กเกจ Hot Deal รับส่วนลดเพิ่มสูงสุดถึง 6,700 บาท ต่อที่ 3 ใช้ AIS Point ลดเพิ่มสูงสุดถึง 5,000 บาท พิเศษสำหรับลูกค้าลำพูน โปรโมชั่นเปิดร้านใหม่เฉพาะสาขาแจ่มฟ้าเท่านั้น รับส่วนลด 100 บาท เพียงใช้ AIS Point 10 คะแนน สำหรับซื้อแกดเจิตและ Accessories ดูสิของมีอย่างเยอะ และหลายคนยังไม่รู้ว่า Shopee S Pay Later สามารถซื้อ iPhone 17 กับทาง AIS ได้ด้วยนะ อันนี้ใหม่ล่าสุดเลย และเขาแถมฟรี AIS Care Plus อีก 1 เดือน ดูแลเครื่องพร้อมหน้าจอสบายใจหายห่วง ความพิเศษยังไม่หมดสำหรับใครที่เป็นลูกค้าเน็ตบ้าน AIS และมี iPhone 16 อยู่ในมือ ชี้เป้าซื้อ iPhone 17 ในราคา 0 บาทกับโครงการ All in One เพียงเป็นลูกค้าเน็ตบ้านไฟเบอร์ที่มี iPhone 16 ในมือ นำ iPhone 16 มาแลกรับ iPhone 17 พร้อมเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่าย รายละเอียดเพิ่มเติมไปสอบถามที่จุดขายนะจ๊ะ
สำหรับชาวเชียงใหม่ ชาวลำพูน หรือว่าใครที่พักอยู่ใกล้ๆกับแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์จังหวัดลำพูนนะครับ มองหา iPhone 17 นึกถึง AIS ที่อยู่ด้านหลังผมนี้เลย